สวัสดีนักเรียนทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาพบกับครูเช่นเดิมนะครับผม วันนี้ครูก็จะมาสอนเรื่องบุคคลสำคัญในอาณาจักรสุโขทัย ก็คือพระมหาธรรมราชาที่หนึ่งหรือว่าพญาลิไทยนั่นเอง ครูก็สอนนะครับก็จะมีครูปิยรัตน์โกมาศ แล้วก็ครูนะครับครูน็อตหรือว่า ครู Nutthapat Injinda นะครับ ตัวชี้วัดที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือส สี่จุดสาม ป สี่ทับสอง จะบอกว่าบอกประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญใน สุโขทัยได้ อ่าเราจะมาดู พระราชประวัติของพระมหาราชาที่หนึ่งหรือ พญาลิไทยก่อนนะครับผม พญาลิไทยนะครับเป็นหลานปู่ของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ซึ่งครองราชสมบัตินะครับในช่วงพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบถึง ช่วงระหว่างปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ดถึงพศหนึ่งพันเก้าร้อยสิบหกนะครับ ผลงานสำคัญเลยครับก็คือ หนึ่งด้านการเมืองด้านการปกครองก็คือ สมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชเนี่ยความเข้มแข็งของทหารสมัยสุโขทัยเนี่ยมีความลดลงนะครับผม เมืองที่เคยเป็นประเทศราชหลายแห่งครับก็ประกาศตัวเป็นอิสระ ทำให้พญาลิไทยครับ มีพระราชนโยบายก็คือจะรวบรวมเมืองต่างๆเข้ามา เป็นของสุโขทัยอย่างดั้งเดิมครับ โดยจะอาศัยพระพุทธศาสนาเป็นสื่อกลาง เพื่อที่จะ เจริญสัมพันธไมตรีกับอาณาจักรต่างๆและนอกจากนี้นะครับ ก็ได้เสด็จไปประทับยังเมืองต่างๆของสุโขทัยเพื่อสร้างความมั่นคงให้กับอาณาจักรครับเช่น ไปประทับที่เมืองแพร่นานถึงเจ็ดเดือนแล้วก็ไปประทับ เมืองพิษณุโลกนานถึงเจ็ดปีเพื่อป้องกันการลุกรานของ อาศรีอยุธยาครับ ต่อมานะครับผลงานด้านศาสนา ก็ในสมัยสุโขทัยนะครับผม พระพุทธศาสนาครับเป็นที่เคารพนับถือเป็นอย่างมากแล้วก็มีความเจริญสูงสุด ในช่วงของ พญาลิไทยนั่นเองครับผม ซึ่งการที่เป็นหลานของปู่ ของพ่อขุนรามคำแหงนะครับผมพญาลิไทยนะครับเป็นกษัตริย์ที่มี ความศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นอย่างมากครับผม ให้พระองค์เนี่ยทรงพระราชนิพนธ์หนังสือที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนามีชื่อว่าไตรภูมิพระร่วงในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ซึ่งหนังสือเรื่องนี้ครับผม ก็ได้ถูกนำมาใช้ ในการ ศึกษาพระพุทธศาสนาจนถึงปัจจุบันครับ อ่า นี่ก็จะเป็น รูปร่างหน้าตาของหนังสือพระร่วงนะครับผม ก็หนังสือเล่มนี้ครับผมก็จะถูก ตีพิมพ์ด้วย ของกรมศิลปากรนะครับ ต่อมา ก็จะมาพูดถึงด้านความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะครับผม พระองค์นะครับทรงใช้พระพุทธศาสนานะครับมาเป็นสื่อกลางในการเจริญสัมพันธไมตรีแล้วก็ วัฒนธรรมกับแคว้นต่างๆนะครับเช่น มีการส่งพระสงฆ์ครับไปเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่อาณาจักรล้านนาครับ อ่า ก็จะมาพูดถึงใบงานนะครับ ก็ เป็นใบงานที่แปดเรื่องพระราชประวัติแล้วก็ผลงานที่สำคัญของพญาลิไทย ก็คือให้นักเรียนนะครับ เขียน คำตอบลงใน ช่องว่างที่ครูได้ทำไว้นะครับ อ่าก็จะมีอย่างเช่น ผลงานด้านการปกครองผลงานด้านศาสนา พระราชประวัติหรือว่าผลงาน ความสัมพันธ์กับเพื่อนบ้านนะครับผม สำหรับวันนี้ครูก็มี การสอนเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ